สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้เจ้ดวงมีแนวมาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเพิ่นก็ได้โพสต์เศร้าพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า พอพอแล้วตามบุญตามวาสนาตามชะตากรรม ตอนนี้ขอทำงานตั้งโตก่อร่างสร้างฐานใหม่ก่อนบ่ขอบืนสู้ในสิ่งที่มันหนัก เพราะว่ามันเมื่อย เมื่อยใจ ย้านเป็นโรคสมองเสื่อมก่อน ปลงนานาจิตตัง ลุยงานเพื่ออนาคตครับ ถึงเวลามันใช้มันก็ใช้เองและลงโตเอง บี เอ็น ที ว่าซั่นพี่น้อง บี เอ็น ที บิ๊ก นาริตะ โตเกียว คือเพิ่นเหนื่อยใจในส่วนของเรื่องลูกเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง ก็สิแม่นก่อนหน้านี้ล่ะพี่น้องที่ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นอยากเอาลูกมาเรียนอยู่ขอนแก่นน่ะเนาะ ก็คืออยากให้น้องนาริตะแบบว่าได้ภาษาเอามาเรียนอยู่ทางขอนแก่นมันอาจสิดีกว่าทางยโสณตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นคิดน่ะนะพี่น้อง แล้วล่าสุดพี่น้องก็ทางคุณแพรวพราวเนาะ แพรวพราวแสงทองก็ประมาณว่าสิเอาลูกนี่มาเรียนกรุงเทพสิมาซื้อบ้านอยู่กรุงเทพคือจั่งทาง เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยว่า เอ้า คือย้านผู้ใหญ่บ้านเอาลูกไปขอนแก่น เจ้าของก็เลยฟ้าวอยากมาซื้อบ้านกรุงเทพอยากเอาลูกมาเรียนกรุงเทพก็คือแบบว่าทางผู้ใหญ่บ้านจั่งสิอ้างบ่ได้แล้วว่าขอนแก่นนี่ก็คือทางการศึกษาโรงเรียนนี่สิสิดีกว่าทางยโสอิหยังประมาณนี้ อ่า ทางฝั่งทางนั้นก็เลยแบบว่า เอ้า สิเอาไปขอนแก่นว่าติคันซั้นเอาไปกรุงเทพเลยบ่ประมาณนี้พี่น้องก็เลยสิเป็นในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านโพสต์ออกมาแบบนี้ เพิ่นก็สิเหนื่อยใจล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเริ่มปล่อยวางแล้วล่ะก็สิปลงเนาะ ในเมื่อเฮ็ดให้เมื่อสู้อยากเอาลูกมาอยู่นำอยากเอาลูกมาให้การศึกษาเต็มที่ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นดังที่เพิ่นคิดไว้ก็ต้องตามชะตากรรมล่ะพี่น้องว่าบ่ ตามบุญตามวาสนาเนาะก็บ่ว่าแต่ไผดอกพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าดอก สักวันหนึ่งก็ต้องจากกันคือเก่าพี่น้อง แม่นสิจากเป็นหรือ จากตายมันก็สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องได้จากกันคือเก่าพี่น้อง ส่วนทาง เอฟ ซี ก็เข้ามาให้กำลังใจล้นหลามเลยพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่าผู้ใหญ่บ้านบ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังดอก เด็กน้อยโตขึ้นมาเขาก็สิมาหาเอง สมบัติบ่อยากได้ก็บ่ต้องเอา ยิ่งดิ้นเขายิ่งรู้จุดอ่อน ยิ่งตามเขายิ่งแกล้ง ปล่อยเลย เก็บไว้สร้างครอบครัวใหม่ มีลูกมีเมียดีๆ เก็บสมบัติไว้ให้คนที่เขาสมควรได้ดีกว่าค่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ทาง เอฟ ซี เพิ่นพี่น้อง ก็ ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ให้กำลังใจล้นหลามพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บอส เพื่อตัวเองและอนาคต ต้องเดินหน้าต่อไป เป็นกำลังใจให้ในทุกๆวัน อันนี้ก็เป็นกำลังใจจาก เอฟ ซี พี่น้อง บางท่านก็เข้ามาบอกว่าสร้างรากให้แน่นหนา อ่า ยามลูกเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเขาก็สิมาหาเอง เราก็แค่อย่าปล่อยให้ความผูกพันมันจางหายก็แค่นั้น ทุกอย่างมีเวลาของมัน เพื่อลูกเพื่ออนาคตเรา เข้มแข็งนะพ่อ อันนี้ก็เป็นกำลังใจดีๆจาก เอฟ ซี จ้า กำลังใจล้นหลามผู้ใหญ่บ้านกาสู้ๆเด้อผู้ใหญ่บ้านเอ้ย นั่นล่ะพี่น้อง เวลานี่ล่ะเพิ่นว่าเวลาสิเฮ็ดให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง กะทุกอย่างมีเวลาของมัน กะเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู้ต่อไป เชื่อได้เลยว่าเด็กน้อยเนาะ พอใหญ่ขึ้นมา เขาก็สิมีความคิดของเขาเองพี่น้อง บังคับความคิดบ่ได้แล้ว เด็กน้อยอยากไปอยู่นำไผแล้ว อยู่กับใครแล้วสบายใจอยู่กับใครแล้วเขาชอบ เขาก็สิอยู่หม้องหั้นล่ะพี่น้อง บังคับกันบ่ได้ ใหญ่มานั่นแหละ ถึงเวลาเด็กน้อยก็สิมาหาบอสเอง มื้อนี้เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านโพดเสามาฝากพี่น้องพี่น้องก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อจ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า